เมื่อดาราสาวจากประเทศเพื่อนบ้าน3นาฬิกาของเราเอาความมั่นถึง 8.9 ริกเตอร์บอกว่าคุณโดมปกรณ์ลัมของเราเนี่ยไปจีบเขาผ่านสายตา หนูไปเอาความมั่นนี้มาจากไหนลูก คืออย่างนี้นะลูกเวลาที่ดาราเขาเจอผู้คนประชาชนแฟนคลับ เขาจะยิ้ม เวลายิ้มเนี่ยเขาก็จะยิ้มผ่านมุมปากแล้วก็สายตาเพื่อให้แฟนคลับเขารู้สึกว่าแบบดูจริงใจดูเต็มใจในการพบปะผู้คนอะไรอย่างเงี้ยลูกถ้าเกิดว่าหนูคิดว่าคุณโดมจีบผ่านสายตานั่นหมายถึงว่าถ้าคุณพี่ปีเก้ไปเซเว่นพนักงานที่ยิ้มให้คุณพี่ปีเก้นั้นเขาจีบฉันเหรออ่ะแล้วที่เธอมองคุณโดมแบบนี้นี่หมายถึงว่าเธอจีบคุณโดมหรือเปล่า หนูลูกถ้าคนมันจะจีบอะค่ะเขาจะไม่หยุดอยู่แค่การมองหน้าแล้วยิ้มเขาจะไปเดินขอเบอร์โทรหนูเลยหรือให้เบอร์โทรเรากลับไปแต่มีไหมจีบที่แท้จริงมันจะต้องมีเรื่องราวให้ไปต่อไม่ใช่แค่ยิ้มหรือแค่มองคุณพี่ปีเก้เข้าใจค่ะว่าหนูอยากจะโชว์ว่าหนูเป็นคนสวยขนาดไหนแต่ถ้าหนูสวยขนาดนี้เนี่ยหนูรักของพี่เนี่ยก็สวยไม่แพ้หนูเช่นกันค่ะหยุดมโนแจ่มจงจินตนาการเกิดนิมิตก่อนนะหนูนะ